สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็แถวๆที่ผมอยู่เนี่ยคือแถวสามกองเมื่อกี้ขับรถเข้ามาครับ เริ่มมีธงสีเหลืองตั้งกันแล้วนั่นหมายความว่าช่วงนี้คือเทศกาลกินเจครับ ส่วนเทศกาลกินเจคนภูเก็ตจะเรียกว่าเทศกาลถือศีลกินผัก เขาจะกินแตกต่างจากกินเจนิดหน่อยนะครับใครที่ทานเจเคร่งๆก็ต้องศึกษาให้ดีนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันข้างนอกดีกว่าครับเดี๋ยวเจอกันครับ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่อาร์มสามกองนะครับ เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรทานข้างนอกกันนะครับ อย่างที่บอกในตอนแรกนะครับ เทศกาลกินเจของคนภูเก็ต เขาจะเรียกว่าเทศกาลถือศีลกินผักนะครับ และสัญลักษณ์อีกอันหนึ่งนะครับ ในการที่เราจะสังเกตได้ว่าถึงเทศกาลกินเจแล้ว ก็จะมีเตาที่จุดอยู่ที่หน้าอาร์มนะครับ
จังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่ รู้สึกว่า หาของเจกินได้ง่ายมาก นะครับ เดี๋ยวเราไล่ดูไปก่อนนะครับนี่ครับเทศกาลเจเริ่มมาแล้ว เราก็จะเห็นธงพวกนี้เยอะเลยนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เทศกาลเจนะครับ ก็คือ ชุดขาว ที่ไว้ใช้ในเทศกาลกินเจนะครับ ผลไม้ขนมไปเยอะนะครับ เปิดขายอาหารเจทั้งปีเลยนะครับ ร้านขายเสื้อขาวก็เยอะเลยนะครับ ร้านอาหารฮกเกี้ยนนะครับ ร้านนี้ครับโยโภชนาครับอันนี้ก็จะขายอาหารเจตลอดทั้งปีเหมือนกันนะครับ เอา อันนี้อะไรนะครับ เอาหอยจอให้2เส้นครับ2จ้ะ
อันนี้เส้นนึงนะคะ
ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
เอออยู่เหมือนกัน25 บาทนะคะ
ค่ะ แล้วก็เอาตัวที่เป็นข้าวโพดนะครับ
กี่ชิ้นคะ
2จ้ะ อ๋อ
ข้าวโพด2นะคะ
อันนี้แกงอะไรครับ เอาอันนี้หนึ่งครับ เอาอันนี้หนึ่งครับ จ้ะ แล้วก็เอา ผัดผักนะครับ มีของกินน่ากินเยอะเลยนะครับ นะครับ ก็สังเกตดูป้ายเจนะครับ ปกติร้านนี้จะขนมเยอะกว่านี้นะครับ ไว้เดี๋ยวคราวหน้าเราไปที่อื่นนะครับ แล้วก็จะได้มี ตลาดในการซื้ออาหารเยอะกว่านี้นะครับ
และตอนนี้ผมก็ถึงที่พักแล้วนะครับ จริงๆผมซื้ออาหารมาหลายอย่างเลยนะครับ แต่ผมจะเลือกสัก3อย่างไว้สำหรับทานมื้อค่ำวันนี้นะครับ จานแรกก็จะเป็นเหมือนผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ รสชาติจัดจ้านดีมากเลยครับ และสำหรับจานที่2นะครับก็จะเป็น แกงขี้เหล็กนะครับ ส่วนจานที่3ครับเป็นของทอดครับ อันนี้เป็นของขาดไม่ได้เลยมาทุกครั้งต้องทานครับสำหรับเทศกาลกินเจนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆละเว้นเนื้อสัตว์นะครับ แล้วก็มาถือศีลกินเจกันครับ รบกวนทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอให้มีความสุขกับเทศกาลกินเจครับ